เอาได้เอามาสองเส้นเลย
ปึ๊บเลย
ไม่ใช่
มึงทำให้พ่อแม่มึงอย่างนี้ไหมเนี่ย
โอ้โห
กำลังเลย กำลังเลยเมื่อกี้นี้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ
กระดูก อุ้ย
ตูดตามแหลมนะเว้ยบอล
เออเหี้ยเข้ากระดูกเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ดังก๊อกเลยอ่ะ
จริงตูดแหลมมากเฮียกูเป็นผึ้ง
จริงเหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
บงเลยบงเลยโอ้ย
เอ้ย
ไอ้เหี้ยพึ่งพึ่งเข้า
อุ้ย
โอ้ย
ตา
โดนนั่นน่ะต่อแล้วเนี่ย
เหี้ยเอ้ยเจ็บเหี้ย
อ้าว
มันเจ็บปอมากเตะแต่มันเตะจริง
อะไรอะไรต่อย
พึ่ง
เฮ้ยต่อยเมื่อไหร่
เฮ้ยเมื่อวานนี้
ต่อต่อย ต่อต่อยดิ
ต่อต่อต่อ
เออ
ต่อต่อย
ต่อยเมื่อไหร่
เออนานนานนานหรือยัง
เพิ่งเพิ่งต่อย
ประตูสีอะไร
เออสีแดง
กูรู้ว่าเล่นเป็นค่อยๆเล่น
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ใจเย็นค่อยๆเล่นรู้ว่าเล่นกันเป็น
อ่ะอย่างภาษาอังกฤษนี่ได้ไหม
เออ
ได้
เออ
yellow ดิ
สีเหลืองเลยวะ
มะม่วงสุก
ใช่ไอ้มึบมี่อะไร
เฮ้ย
มีดไอ้คัตเตอร์
มี
เออแล้วล่ามโซ่อ่ะ
ไอ้ลามโซ่เออ
หมาใน
เออ
เออ
กล่องภาษาอังกฤษ
บล็อก
อืมภาษาอังกฤษมันต้อง บล็อกพูดรัวๆกล่องกล่องกล่อง
บล็อกบล็อกบล็อก
อืมเก่งมาก
room ล่ะ room แปลว่าอะไร
ห้อง
room room room
ห้องห้องห้อง
หมาใหญ่หมาใหญ่หมาใหญ่
หมาใหญ่ใช่หมาใหญ่
หมาใหญ่หมาใหญ่
หมามันร้องฮีหมาหมามันหอน
หมาเอาอง
หมามันหอนทั้งหมาทั้งหมา
หมาออก ทั้งเบ้าฮีแบะว่าเบ้าเหี้ย
อ่ะโอเคสวัสดีครับผมนี่คือรายการโอน่าบ้าพลังวันนี้ข้างหน้าของเราเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับผมก๋วยเตี๋ยวหลายๆเส้นต่างๆนานาวันนี้เราจะมาแข่งกินก๋วยเตี๋ยวกันง่ายมาก
อ่า
หน้ามึงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ไกลหรอกเชื่อกู ไม่ไกลเหนื่อยไม่ไกลไม่ไกล วันนี้อย่าเดินกลับมา
โว้ยเอ้ยก็มันง่ายจริงๆอะนะ
ใช่แต่ที่มันยากกว่านี้เราจะกินด้วยหลอดชาไข่มุกนี่
กินยังไงอ่ะกินยังไงอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมันยากตรงไหนแล้ว
อ๋อไม่ได้
ตะเกียบก็ได้มั้งอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ เอาอันนี้ง่ายๆมีอะไรมากจะมาแข่งก๋วยเตี๋ยวด้วยหลอดชาไข่มุกวิธีกินคือห้ามกระดกห้ามซดต้องดูดขึ้นมาเท่านั้นเราเลยมีกรรไกรให้เอาไว้ตัดแค่เป็นชิ้นเล็กแล้วถึงจะดูดเข้าได้โอ
อ่า
เออ
เคจับคู่ก่อนเล่นเป็นคู่
เอาละ
ได้
แล้วเรามีเจ็ด
เออเออสองสองสาม
อีกคนหนึ่งสาม
อีกคนนึงจะสามได้ไง
ทำไมอ่ะ
คนนึงก็มีแค่คนเดียว
อีกทีมหนึ่งสาม
อีกคนอีกทีหนึ่งสาม
อ่าอีกทีมหนึ่งโอเคแหมมาพูดเข้าใจซะหมดทุกอย่าง
ต้องเป็นปัญหา
เออ
นิดหน่อยไม่ได้เลย
แล้วอยู่ยืนขวางทำไมเนี่ย แทนที่จะได้กระเด็นไปนู่น คนหนึ่งก็มีแค่คนเดียวแหมมาพูดเข้าใจซะหมดทุกอย่าง
ต้องเป็นปัญหา
เออ
นิดหน่อยไม่ได้เลย
แล้วอยู่ยืนขวางทำไมเนี่ย
น้ำ
แม่
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิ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 ใส่ดิใส่ดิใส่ตูดดิเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมึงตกมึงสับขาเลยเหรอ ไปไป
โอ้ย ถึงตุ๊กตาลม
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องเล่นไรเหี้ย
น้ำแม่
มา เป็นที่อะไรอ่ะ
พร้อมกับการแข่งขัน
ถ้ามันดึงกัญชาเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
อันนี้คือใครหมดก่อนชนะใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ชนะเลยไม่มีจับเวลา
ไม่มีการลงโทษไม่มีอะไร
yes แค่ความชนะ
หมดคือหมดทุกอย่างนะน้ำซุปเส้นลูกชิ้นแต่ว่าอุดผักไม่ต้องหมดก็ได้
เออ แล้วผักอ่ะ เอางี้เอางี้ผักไม่ต้องก็ได้ทุกคนเลย
โอเคโอเค
แต่ว่าที่เหลือต้องเอาให้หมด
เยี่ยม
โอเค
โอเค
อ่ะ
เริ่ม
มาเลยเริ่ม
เออ
เอาเลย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 
ไปครับไปครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยดูท่าดูท่าดูท่าแต่ละคนดิถนัดกันมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยดูดิ
เออว่ะ เฮ้ยทำไมถนัดมันดูถนัดกันยังไงจริงๆสามคนที่นั่งอยู่นี่ก็ตัวเต็งนะ
นี่ ทำเชิงแบบไม่เป็น
ไป
ไม่เป็นไอ้เหี้ย
ทำไม่เป็นทำเป็นไม่ถนัด
แล้วกูถีบหน้าให้ตัด
แต่ไก่มันแข็ง
นั่นแน่
ช่วงนี้ก็เป็นเหมือนปกติฮะก็คือการยำก่อนดูดนั่นแหละ
ดูเลยตัดไปด้วยดูดไปด้วย
อ่ะถูกป่ะพูดผิดตรงไหนเนี่ย
เออ
เนี่ย
ยำก่อนดูดนะเนี่ย
ยำก่อนดูก๋วยเตี๋ยว
ใช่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 
เออเนี่ยคือการยำก่อนดูด
ด้วยไงแต่อย่าลืมนะอย่าให้น้ำหมดก่อนนะไม่งั้นไม่มีอะไรหล่อเลี้ยงเส้นเข้า
เออว่ะ
เฮ้ยแล้วแล้วหมูกินอ่ะ
ก็ตัดก็ตัด
โอ้ยต้องตัด
ก็ต้องก็
ตัดดิ
ต้องตัด
ต้องกินดิ
ตัดนะ
แล้วก็ระวังเรื่องติดคอด้วยอันตราย
เออนี่เขากินกันแล้วมึงลองกินก่อนมั้งดิ
เออ
เดี๋ยวพี่ทีเดียว
เอ้ยเขางานแบบว่าเคลียร์ให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะจบทีเดียว
อ๋อบล็อกบล็อกเดียวใช่
อ่า
เออลมเดียวเลย
ไหม
คุยทมเดียวเลย
ลมเดียวเลยเหรอ
ไอ้อ้ำมันต้องตัดอีกเปล่า
มันคือการแข่งขันนะเว้ย
เฮ้ยมึงดิเฮียกูรีบมาดิ
พวกมึงดูไม่รีบกันเลย
เออ
เออ
วะ
มันยังไม่เริ่มดูดเลยเนี่ย
แล้วมึงนี่มันตัดไม่โดน
ชิวจังวะ
ไอ้บิ๊กยังตัดอยู่
เนี่ย
เออ
เลย
โอ้ย
ไอ้อูดน้ำหมดแล้ว
แล้วกูเพิ่งกินข้าวมาด้วยแล้วคลิปคลิปต่อไปที่จะถ่ายนะถ่ายกินมาม่านะ
เออ ไอ้เหี้ย
แดกอีกแล้ว
กะอ้วกเลยมั้ง
ทำมาเลยกูนอนเลยนะ
เออ
เดี๋ยวคู่น่าจะชั่งน้ำหนักดีกว่า
เออ
จับเวลาชั่งน้ำหนักเหรอ
จับเวลาดีกว่าจับเวลาดีกว่า
โอเค
แต่คู่นี้ต้องเอาให้ถึงที่สุดนะ
มา
ทีนี้เอาให้ถึง
ไอ้ยามไอ้
ไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือน
เหี้ย
เหมือนเล่นแล้วอ่ะ
เออ
มันไม่เข้าอ่ะมันโอ้โหหลอดมึงก็เล็กเกินใหญ่กว่านี้ปะวะ
นี่แหละใช้มาตรฐานใช่ไหมใหญ่กว่านี้ไอ้เหี้ย
ก็มาตรฐาน
อ่าเวลา
ท่อท่อรถเลยสัตว์
เวลาใกล้หมดแล้ว
มึงเอาเวลาไหนมาจับ
อะไรก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เดี๋ยว
เออ
มึงจับเวลาตอนไหน
ใกล้หมดแล้วเนี่ย
มึงบอกเวลาใกล้หมดแล้วจับเวลาตอนไหน
นี่ไงสิบเก้า
เยอะดิ
ไม่แล้วมึงจะวัดแพ้นะกันยังไงเพราะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ช่างก่อกิน
ชั่งน้ำหนักกูรู้กูนี่ชั่งน้ำหนักตรงมือกูไง
เดี๋ยวคนดูก็หาว่าขี้เกียจ
มันเลยเป็นงานช่วยไปสิ
ช่วยดิ
เอาให้หมด
น้องจับไว้อยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
ทั้งหมดทั้งหมดนี้
ต้องจับเวลาไว้วะ
ไม่เอาแบบนี้ไหมแบบว่า เรามีเวลาจำกัดก็คือใครหมดเวลาแล้วใครน้อยสุดก็ชนะอะไรเงี้ย
เอากี่นาที
เอาสักสี่นาทีไหมตอนนี้
อ่าสี่นาที
ห้าที
ห้าเหลือ
เออ
ห้าทีก็นานไปนะบอม
เอาคู่ต่อไปค่อยลดเอา
อ่าคู่นี้ห้าทีเพราะว่าสามคนไง
ใช่
เออแต่คู่ต่อไปก็สามนาทีพอ
ไอ้คุณบ้องตัง
เป่า
หาที่แยง
เข้าคอเลย
ไอ้ไอ้เฮียดูแล้วสำลักนี่มันก็ใช่เลย
อยากกลับไปเอาเหล็กจี้กันว่ะ เอาแม็กอะไรก็ได้อ่ะ
เจ็บเดียวแล้วจบนะไอ้เหี้ย
มันทำไม่ได้ยูทูบแบนกูเล่นก่อนไอ้เหี้ยเอารถลากเงี้ย
เออ
กิ้งถนนกูบอกกูปากปาก
เออ
ปากปากเงี้ย
เหี้ยกลับมาโดดรถบ้างเลยเนี่ยกูอะ
เออดูวันนี้ดิแม่งดูก๋วยเตี๋ยว
ทำไม่ได้
บ้าหรือเปล่า จะหกล้านทำมันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อันตรายตรงไหนดูดก๋วยเตี๋ยว
ไอ้เหี้ยอันตรายเผื่อมันติดหลอดลม
อ๋อ
ได้
อะไรเออ
ได้อยู่
เฮ้ยบิ๊กแม่งได้ว่ะเฮ้ยบิ๊กแม่งได้ว่ะเฮ้ย
โอ้ย
จะออกจะออก
เฮ้ยจะเล่นหลายที
สะดุ้งเลย
เอาเวลาจะหมดแล้วนะเอานะ
ถอยหลังสิบวิครับ
เอาละสิบ
สิบ
ผม
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา หมดเวลาแล้ว
คิดถึงตอนกระโดดมาจากที่ที่สูงสูงอ่ะ วันทำมารีนะเอาเข็มวางนะโดดกันดึงดึงสักเต็มเนี่ยนี่สักหัวแตกอ่ะ
โคตรมันอ่ะ
เออปากคาหัวเลย
ไอ้เหี้ย
นะ
อยากกลับบ้านไปอยู่บนระเบียงชั้นสองแล้วมองลงมาข้างล่างไว้เหี้ย
มาวะ
สูงไง
อ๋อ
กูกลัวกูคนเดียวอ่ะคนอื่นไม่กลัวเรื่องมึง
เหวออยู่บ้านเหวอดูแล้วเหวอไม่รู้ไม่มีอะไรทำอ่ะเฮ้ยเอ้ยลุ้นนี่หว่า
ไม่มีอะไรทำ
เออ
อยากเหวอ
อยากเหวอเลย เปิดหน้าต่างมองแม่งเลย
กินด้วยเหรอ
เมื่อวันแบบว่ามีพวกมาส่งข้าวก็หลอนเฮ้ยเหี้ยใครมาวะไปดูดิไปดูดิ
หลอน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 
ตัวเองสั่งข้าวลืมลืมสั่งไว้ลืมไงไอ้เหี้ยใครมาวะดึกๆไอ้สัตว์กูไม่ได้นัดใครนี่หว่าหลอนหลอนหลอนวันทีดูดเยอะ
เออ ไอ้ยากูเพิ่งรู้เนี่ยไอ้โอ๊ต
โตไปสัตว์ไม่จริงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวก่อนมึงไม่ก็ไม่สรุปกันเลยอะไรคุยกันยาวไป
กูไม่รู้อ่ะ ก่อนนี้ก็ไม่ได้ชั่งน้ำหนักด้วย
อ่ะ
เออจะวัดยังไง
อ่าไม่เป็นไรวัดด้วยสายตาแล้วกัน
เออชนะ
ฮะ
เฮ้ยนี่ส่วนตัวเปล่า
ไอ้ไม่แต่แต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันก็น้อย
ส่วนตัวอะไรไอ้บิ๊กมันใช้ได้อยู่นะเออว่ะ
ก็น้อยนะ บิ๊กก็น้อยนะ
เอาไงเรา
เอาเรื่องอยู่นะ
เราจะใช้ตาชั่ง
ของกูก็น้อยแต่ผักมันเยอะ
ไอ้อู๊ดอะตัดออกไปเลย
ลองกินให้หมดแล้วใครอิ่มกว่ากัน ถ้ามึงอิ่มมากกว่าแสดงว่ามึงชนะถ้ามึงไม่ค่อยอิ่มแสดงว่า
ผัก
เฮ้ยถ้ามึงอิ่มมากแสดงว่ามึงแพ้ถ้ามึงไม่ค่อยอิ่มแสดงว่า
ไม่ใช่ เอาเหี้ยอะไรมาวัดเนี่ย
อ้าวก็ถ้าไม่ค่อยอิ่มแสดงว่าน้อยไงถูกป่ะ แต่ถ้าอิ่มแบบจุกเลยก็คือแบบเยอะ
เยอะแล้ว
ใช่โคตรตรงฉินอะคิดได้ไงวะพี่
เออ
มก สุดท้ายมันก็เท่ากันอยู่ดีเหี้ย ถูกปะล่ะ
อย่างโอ้นี่ยอมแพ้นะถ้ากินนี่จุกเลยใช่ไหม
จุกเลย
โอ้จุกเลยเราแพ้แล้ว
เออ
เราไม่อิ่มเหรอ
ยังไม่อิ่มไงแสดงว่าชนะ
โอ้ย
ของมึงอะของมึงอะ
อิ่มป่ะ บิ๊กอิ่มยัง
ได้ครึ่งกระเพาะพี่
กูยังไม่อิ่มเหมือนกันเหรอ
อืมได้หน่อย
อุ้ยได้อีกหน่อยนึง
อุ้ยอย่างเงี้ยแอมชนะแล้วอย่างเงี้ยเออถ้าอย่างเงี้ยแอมชนะ ไม่อิ่มไม่อิ่มเลยเหรอเออแสดงว่าแอมชนะ
ไอ้บิ๊กอะ
ผมไม่ไหวไม่ไหว
โอเค
โอ้จบพอแพ้
แพ้ โอเคแอมชนะ อะไรวะเนี่ย
จริงกับเมนเราอะคุยกันเอาไข่มาเป็นแบบว่า
มาเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างเฉย
โอเคไปดูคู่ต่อไป
ขนอรถใกล้ยังไม่จบอีก
คุยนอกกล้อง
ทำไมวันนี้คุยกันเก่งวะไปขี้มาอื่นเลย
มันพักตาอยู่สักพักนึงแล้วกูยืนจ้องมันได้อยู่แป๊บนึง
อิ่มดีเมื่อกี้
อ๋ออิ่ม
โอเคนะครับผม
เสากาแกตอนแรกไม่มีคลื่น
อ๋อสัญญาณหาย
โอเคนะฮะตอนนี้นะครับผม ตอนนี้ปกป้องแล้วก็เดมีนได้มาแข่งกันปกป้อง
ไปขึ้นดิเหี้ยขึ้นไปขึ้น
อยาก อยากอยากฟังเพลงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนคลื่น
เฮ้ยเฮ้ย
มา เริ่มจากชั่งน้ำหนักก่อน
มีเพลงลูกทุ่งวะ
เปิดอยู่แล้วเมื่อกี้
ยืนปิดอยู่อ่าเปิดปุ๊บ
สี่ห้าหนึ่ง
สี่ห้าจุดหนึ่ง
แล้วมันคือสี่ห้าจุดหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันช่องไอ้หนังเพื่อชีวิตไอ้ละครละครสะท้อนสังคม
ละครจีนละครจีน
เออน้องครับ
สี่ห้าหนึ่งอ่ะ
สี่ห้าจุดหนึ่งเห็นป่ะเห็นป่ะมันมองยากอ่ะเออไม่เห็นนะไม่เห็นมาอันนี้ปลาปุ๊บปุ๊บ
โอ้นี่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
สี่สองสองสี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
ไม่มีเสียงคนโทรเข้าเลย
ถือว่าต่างกันได้มาก ต่างกันแค่นิดเดียว
อ่ะ ก็ใครใครมีส่วนต่างมากกว่ากันชนะ
เราจะเวลาสี่นาทีแล้วกัน
สี่นาที
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว
เจอไอ้สัตว์
ถ้าพร้อมแล้ว โอ้ยเอาไปเล่นกับเขาอีก
เสาแล้ว
เฮ้ยเอ้ย
สาวแล้ว
แข่งอยู่เนี่ย
ชัดแล้ว
เออสี่ทีนะเริ่มแล้วจากเวลานะ
พร้อมแล้ว
เฮ้ย
นิ้วนิ้ว พร้อมแล้วสาม สองหนึ่งเริ่ม
ไปสูตรบิ๊กสูตรบิ๊ก
เฮ้ยอันนี้ใช้สูตรในการตัดดูดตัดดูดตัดดูดต้องใช้การแบ่งดูดแบ่งดูดแบ่งดูด
แบ่งดูดแบ่งดูด
ใช่
ดูป้องคาบหลอดเนี่ยอย่างมืออาชีพอะ
ตอนดูดตอนดูด
ตอนดูดตอนดูด
ตอนดูดอย่างเดียวเลย
ถึงว่าเฮียตังไม่ออกเอาเอาเอาของมาจากไหนมาดูด
แต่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 
มึงต้องเหนื่อยสิ กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้ว ปั่นก่อน
เต้นอย่างเดียวเลย อันนี้ใช่ตอนที่สามวันไม่ออกจาก
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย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 
ปั๊บ ปั๊บ โอ้ยไม่เข้าจมูกโด่งจมูกโด่ง จมูกโด่งจมูกโด่ง
มากูเริ่มดู
เออ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลิ้นจะลิ้น
โอ้ยไอ้เหี้ยขาวเปลี่ยนขาวเปลี่ยน
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้ว
จะลิ้นจะลิ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ว้าวโอมรัน
เพื่อนกูเก่งเปล่า
ยอดเลย
ซื้อเบียร์กินดิ
อันไหนมันดังจังวะ
น่ารำคาญที่หายเลย
มาดูนี่มาดูนี่
เข้าเหรอเข้าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหูทะลุนี่มันจูจีนปะเนี่ย จูจีนปะเนี่ย ได้หูทะลุงานจูจีนปะเนี่ยเฮ้ยดิ
เฮ้ยเหี้ยมันน้ำเลยน้ำเลย
เออขึ้นเลย ขึ้นเลย
บิ๊กอะไรอ่ะบิ๊กอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรื่อยเลย หมดเวลาแล้ว โอเคหมดเวลาแล้วนะครับเป็นการแข่งขันที่ดูเดือด นะฮะคือมาตีคู่กันมาเลยอ่ะ
มึงดูกูอยู่ด้วยเหรอ
ดู
ดูยิงมัน
ดูดูทุกตอนแหละ
ดูทุกตอนไอ้เหี้ย
กูเห็นแต่แทงพูแทงเหี้ย
เล่นโบลิ่งเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอาหลอดมาร้อยผ่านหูกูบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ปั๊บ ปั๊บเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหูทะลุนี่มันจูจีนปะเนี่ย
มึงมึงดูกูอยู่ด้วยเหรอ
ดู
ดูยิงมัน
ดูดูดูทุกตอนแหละดูทุกตอนไอ้เหี้ยตื่นเต้นไหมจะช่างนะ
เออเต้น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 
ใช่ไหม
กูไม่ตื่นเต้นอะไรทั้งนั้น
มันได้เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่นะตอนแรกอะ
ได้ สี่สิบห้าจุดหนึ่งพี่ป้องได้ สี่สิบสองจุดหนึ่ง
โอเค ถ้างั้นไอ้ป้องช่างป้องช่าง
หนึ่งเก้าจุดเจ็ด
สิบเก้าจุดเจ็ด
ความต่างก็คือ หนึ่งจุดหกเอ้ยจะแบบมันก็บอก
คิดเร็วคิดเร็วคิดเร็วเนี่ย
คำนวณอยู่ ส่วนต่างก็คือ
ยี่สิบสองจุดสี่
ยี่สิบสองจุดสี่ ไม่รู้นะว่ามันเยอะขนาดไหนนะ
ป้องแทบไม่กินเนื้อเลยนี่หว่า
ใช่เส้นเส้นเส้นมันเยอะ
ไม่กินเนื้อ
ไอ้เหี้ยแล้วเส้นของกูอืดจัด
มาเดอะมีครับผมครั้งแรกคือ
สี่สิบห้าจุดหนึ่ง
สี่สิบห้าจุดหนึ่งพอช่างได้แล้วได้แล้วไปกันดูกันเลยวันนี้ได้เท่าไหร่
สิบเก้าจุดศูนย์
เฮ้ยสิบเก้าจุดศูนย์
สิบเก้าจุดศูนย์ความต่างก็คือยี่สิบเอ็ดจุดสี่
มั่วไปเรื่อยไอ้เนี่ย
เฮ้ย
ต่างก็คือยี่สิบหกจุดหนึ่ง
ยี่สิบหกจุดหนึ่งโอ้ยก็ถือว่าเดอะมีชนะปกป้องแพ้ ไอ้ป้องกูเสียดายกับมือจริง
อยากเล่นตรงนี้แล้ว
เนี่ยเอ้ยกินไปกินนะคนตัวใหญ่ไม่ได้กินได้ช้ากินได้น้อยด้วยคือเคยดูไอ้รายการญี่ปุ่นน่ะแข่งกินเด็กผู้หญิงตัวเล็กอ่ะกินแบบว่ากินเป็นกิโลกิโลอ่ะ
แกวโซนี้
ไม่ใช่ไม่กินบนไอ้บนรถขับไป
กิโลนึง
อันนั้นทางไกล
อ่ะโอเคไปดูคู่ต่อไปกันนะครับผมว่าสนุกสนานขนาดไหนดูเลย
ช่างก่อนช่างก่อน
ไม่เขาเรียกว่าช่างกันใช่ปะ
ไม่ได้ว่ะได้ได้ ช่างเท่าไหร่
สามเก้าจุดหนึ่ง
สามสิบเก้าจุดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยว
อะไร
สี่สิบเอ็ด จุดสี่
ฮะ
อะไรสี่สิบเอ็ดจุดสี่ สี่สิบเอ็ด จุดสี่จุดสี่
พร้อมยัง
แล้ว
แล้วตัดแล้วดูดตัดแล้วดูดตัดแล้วดูดผมตัดแล้วดูดเลยนะ
ตัดแล้วดูด ตัดแล้วดูด เอาไปอย่าตูดแล้วเอามาอม ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ไปจับเวลาครับผม
บอลน้ำมันหนึ่งออกซิเจนลงไปหน่อย
ออกซิเจนคืออะไรวะ
เนี่ย
โอ้ยมันจะเป็นงานอ้วกเลย
เวลาอยู่นะมึงยังไม่ดูเลยเนี่ย
แสดงว่าไอ้ดิวอยากใส่ออกซิเจนเหรอ
ไม่ต้อง
โอ้ย โอ้ยไอ้ที่นี่เหม็นไอ้ที่นี่เหม็น
อะไรอะไรเหม็น
ไอ้นี่ไอ้ที่เนี่ย โอ้ย
รู้เลยเหรอ
อยากจะตายมากเลยใช่ไหมมึงโดนกูช้ากูแน่ให้กูมากูโดนมามันโดนไม่ออกนะเว้ยมันจะข้างข้างในสัตว์
ก็เอาหลอดกาแฟมาแทงเอาเลือดออกเลยนะเว้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช้าเลือดมันข้างใน
เปิดปากแผลเปิดปากแผล
ปากแผลไว้
เลือดพ่อมึงออกขึ้นมานี่เหรอ
บอลบอล พวกมึงไม่กินกันน่ะ
เวลา
ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายไม่แข่งไม่จริงเป็นจริงมันจังกันเลยไอ้เหี้ย
พวกมึงจริงจังตายเลยไอ้สัส
ไม่ได้แข่งไง ไอ้ดิเรามาวิจัยนี่กันดีกว่าวะมึงว่าเนี่ยมีเกาะอะไรอยู่บ้างเกาะเกาะอะไรมั้งน่ะ
ใครมีเหรียญเหรียญบาทสองเหรียญบ้างวะ
ทำไมวะ
เฮ้ยผมว่าเหรอ
ดึงดึงออกดิ
เอามาสองเส้นเลย
ไม่ใช่
เป็นยวงเลย
มึงทำให้พ่อแม่มึงอย่างนี้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวนี้ไม่ออก
หนึ่งทั้งยวง
เขาดึงเรือเต้นโอ้ยได้ง่ายง่ายดีไง เฮ้ยอ้าวสามนาทีกว่าแล้วนะ
เออ
อีกสิบวิสุดท้ายนะ
โอเค
เก้าแปดเจ็ดห้าร้อยหกเจ็ดเก้าเก้าแปดหกเจ็ด
หนึ่ง
แปด
หมดเวลาหยุดครับผมวางมือวางมือ
นับเลยคนพ่อคนแม่ไง
คนที่ไม่ให้ความร่วมมือเฮียอะไรเลย ไม่เอาอะไร
ห้าร้อยบางที่อะไรบาง
เออ
ไอ้ดิวมึงกล้าจมูกซูดปะ
ไม่กล้ากล้าเลยเอาปะล่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
นี่เหี้ยแล้วแต่นะเว้ย
มึงอยากดังวะดังก็ทำ
อยากดัง ก็ไม่ค่อยนะ ก็ไม่ค่อยอยากดังเท่าไหร่หรอก
เอาตัดสินเถอะ
ส่วนต่างของบอลก็คือ
ทำไมใช่
ตอนแรกคืออะไร
สามสิบเก้าจุดหนึ่ง
สามสิบเก้าจุดหนึ่งช่างมาแล้วจะเหลือเท่าไหร่นะครับบอล
หนึ่งเก้าจุดเก้า
ส่วนต่างนะคะสิบเก้าจุดสอง
เฮ้ย
กินไปเยอะนี่
เรื่องโย
ของพี่ของพี่
ยี่สิบห้าจุดเก้า
ของเดิมนะคะสี่สิบเอ็ดจุดสี่
เป็น
สิบห้าจุดห้าพี่ซาได้เพราะว่าพี่ซาเยอะกว่า
ตาบอลชนะไปครับ
ชนะไปด้วยคะแนน
สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด
เย้ baby
เฉือนกันดิวนิดเดียวเองดิวได้สามกับจุดเดียว
สุดสีสุดสี
เดียวเองป้องกูได้อะไรนะ
สามสิบหกบาทเสีย
วิ่งวิ่งอะไรมา
เทเลซันเซ่
ซูสีซูสี
ซูสีซูสี อ่าคลิปสนุกสนานมาก
เฮ้ยมันทำได้ไหมกูทำได้ว่ะ
ขาดเลยเหรอ
ขาดเลยเมื่อชิบหาย
คนมันเพลินน่ะเนาะ ทำได้ไงวะปกติก็จะจะหลอดนะ
ดิวได้ปะ
เฮ้ยอะไรอะไรอะอะไรอะ
แต่โต๊ะทำอะไรแต่โต๊ะทำอะไร
ทำไมไม่เคยทำไม
มีคนหนึ่งเก่งมากเลยจะบอกให้
เฮ้ย
กูให้ไม่ถึงสองสองสองครั้งอ่ะ
จริงเหรอ
จริงนั่นก็คือยังไงยัง
ทำงานอะทำงานอะ
ฮะเนี่ยเพื่อนกู เก่งมากเอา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 ว่า ขาดเลย
โอ้ดิ
นี่นี่
เฮ้ย
นี่ โอ้โห อีกนี่
นี่
นี่ นี่
นี่
นี่น่าจะหมดปัญญาอ่อน
นี่ นี่ไงล่ะ
ยอมละ
เพื่อนนายเหรอ
รู้จักกันเมื่อกี้
เพื่อนนาย
มายืนรอรอรถเมล์มีคนหนึงเก่งมากเลยจะบอกให้
นี่
เนี่ยเพื่อนกู
นี่
เนี่ยเพื่อนกู
เพื่อนนายเหรอ
รู้จักกันเมื่อกี้ อ่ะโอเคนะครับผมผมว่าคลิปเราประมาณนี้แหละถ้าเกิดคุณว่างๆยังแบบว่ากำลังจะนอนแต่ว่ายังยังนอนไม่หลับก็ดูคลิปอื่นได้ไทยไทยสโลกำลังฮาเลยนะ นี่กำลังฮาเลยขำๆ
กำลังมาเลย
ใช่หรือว่าโคตรโคตรคูลก็มีรายการเยอะมาก จีบหนูหน่อยอะไรเงี้ยสนุกมันมีเยอะ
อาจารย์คงก็น่าดูตอนนี้
สนุกแต่กูดูอยู่เหมือนกัน
สนุกสนานเลยตอนนี้
ไม่เชียร์ให้ดูช่องเรากันเลย
ก็ดูดิเล่นเฮียกันไม่รู้ ชิบหาย
ไม่ยืนปั่นหลอดตอนนี้
แต่งตัวดีอย่างเดียวช่องเราอะไอ้เหี้ย อ่าโอเคงั้นขอบคุณมากที่ทนดูจนจบคลิปนี้อาจจะทำให้ทุกคนยิ้มมุมปากได้บ้างหรือหัวเราะออกมาได้บ้างในครอบครัวของทุกคน
หรือไม่ก็
ใช่คน add ไอ้ story ไอ จี มามีแต่หมาดูแมวหมาแมวนั่งดูพวกเรานะ คนไม่ดูไอ้เหี้ย ที่หมายอ้าวก็ขอบคุณมากที่ทนดูจนจบคลิปนี้นะครับผมแต่ว่ารอกันใหม่ที่คลิปหน้ายังมีขำๆเยอะแยะมากมายนะครับดูกันหน่อยนะครับแล้วพวกเราหาตังค์ซื้อเสื้อใหม่ เบื่อชุดนี้แล้ว
ควรมีไว้เพื่ออะไรจะได้ไม่ติด
เส้นเดียวได้ปะ
เส้นเดียวได้
นี่แหละนี่แหละ
บรรพบุรุษให้มาหรือเปล่า
นี่แหละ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 
เน้นๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งหัวเพื่อนอย่ายุ่งหัวเพื่อน
ไหนบอกเส้นเดียว
บอกคุณครูเลยสัตว์
แล้วบอกเส้นเดียวไอ้เหี้ย
ชากหัวเล่นน่ะ
อย่ายุ่งหัวเพื่อน
ขอบคุณน้องๆที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณที่ดูจบคลิปนี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบคลิปนี้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนเลยน้ำลายกระเด็นเลย ว้าย กะลีเหนื่อย
อะไรมันทำเล่นเรา
โอเคครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอสวยหน้าชมหน้าช็อปครับไลน์ไลน์ติ๊กเกอร์ไลน์ยาบุกนัวช่องตามตรงส่วนตัวประตู
เฮ้ยแบบตุ้มตุ้มแบบตุ้ม
โอเควันนี้วันหน้าขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มังกร มังกร มังกร
มังกรนี่คือเอาที่ตัวเอาตัวสุดที่กลมเลยนะอายุเยอะสุดแล้วอ่ะสามสิบกว่าแล้วอ่ะ
สามสิบกว่าแล้วเนี่ยเหี้ย
ไหนไอ้กล้องให้ได้กล้องนี่
และใครจะเคารพกู กูไหนจริงอ่ะ
O H A N A โอฮาน่าเว้ย
O H A N A โอฮาน่า